สวัสดีครับ วันนี้จะพามาแกะของสะสมใหม่ล่าสุดของผมนะครับ นั่นก็คือ Blu-ray นะครับ Digimon Adventure Tri ครับ โดยจะเป็นแพ็กเกจที่รวมทั้งหมด 6 Blu-ray เข้าด้วยกันนะครับ เพราะ Digimon Adventure Tri เนี่ย มันออกมาทั้งหมด 6 ตอนครับ ที่เริ่มฉายตั้งแต่ปี 2015 แล้วก็ฉายจบตอนปี 2018 นะครับ ก็นี่ถือเป็นโอกาสดีที่ว่ามันมีการจัดชุดรวมทั้ง 6 ดิสนะครับ อยู่ด้วยกันในแพ็กเกจเดียวก็เลยสั่งตรงมาจากต่างประเทศเลยครับ ตัดสินใจอยู่นานว่าจะซื้อเก็บดีไหมนะครับ แต่ก็ไม่ลังเลละนะฮะ อันนี้จะเป็นรู้สึกว่าจะเป็น เสียงญี่ปุ่นซับอังกฤษนะครับ ก็เลยซื้อเลยดีกว่านะฮะ อันนี้จริงๆคลิปวันนี้คือตั้งใจจะมาแกะให้ดูหน้าดิสของแต่ละแผ่นว่าสวยงามขนาดไหนนะครับ ตัวนี้คือแพ็กเกจด้านหน้าฮะ อันนี้มาดูไปด้วยกันเนาะว่าตัวแพ็กเกจจะเป็นยังไง ตอนรูปที่ผมสั่งจากเว็บตัวต่างประเทศนะครับ มันจะมีแพ็กเกจกล่องกระดาษด้วย แต่พอได้มาจริงไม่มีแฮะนะครับ ก็เสียดายอยู่แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ด้านหน้านะฮะ โลโก้ Digimon Adventure Tri แล้วก็ 6 Film Collection ครับ คือรวม movie ทั้ง 6 ตอนนะครับ แพ็กเกจด้านหน้าเป็นแบบนี้นะฮะ โฟกัสตัวเด็กที่ถูกเลือกนิดนึง อันนี้จะเป็นตอนโตกันหมดแล้วนะครับ แล้วก็มี Omegamon Merciful Mode อยู่ด้วย จากนั้นครับ มาดูด้านหลังแพ็กเกจกัน โฟกัสครับ อันนี้นะฮะ จะเขียนว่าเขียนรายละเอียดนะครับ เล่าเรื่องให้ว่าแต่ละอันเป็นยังไง เนื้อเรื่องจะเป็น 6 ปีต่อจากภาคแรกนะครับ นี่ แล้วก็เขียนว่ามีโบนัสอะไรในนี้บ้าง มีบทสัมภาษณ์นะครับ ของคนพากย์นะ เป็นต้นครับ คือเต็มไปหมดเลย แล้วก็มีอะไรเยอะแยะอีกมากมายครับ แล้วก็มีภาพจากตัวภาพยนตร์นะฮะ นี่ตอนโตกันแล้วนะครับ อันนี้เหล่าดิจิมอน แล้วก็เมคูมอนครับ คิดถึงเมคูมอนจังเลยเนาะ นี่ฮะ เดี๋ยวมาแกะดูไปด้วยกันนะครับ ถ้าพูดผิดพูดถูกอะไรไปก็ต้องขออภัยด้วย เพราะมันอัดใหม่ไม่ได้แกะได้ครั้งเดียวนะครับ อันนี้ยังซีลอยู่ผมแกะเลยก็แล้วกัน จะมาดูว่าแผ่นที่ได้มาหน้าตาความสวยงามเป็นยังไงบ้าง เพราะมันมาให้ถึง 6 ดิสในกล่องเดียว ตัวนี้ก็เลยแพ็กเกจกล่องก็คือจะหนักๆนิดนึงนะฮะ แกะแล้วครับ นี่ เปิดดูแล้วเต้น มาแล้วฮะ อย่างแรกที่เห็นคืออะไรขอดูนิดนึง มีสติกเกอร์ครับ Digimon Adventure Tri เป็นสติกเกอร์ของโลโก้นะฮะ และมี background สีเทาๆแบบนี้ นี่ ตัวแผ่นครับ เรามาดูกันทีละแผ่นเลยดีไหม ผมก็ไม่แน่ใจว่าลำดับแผ่นให้ยังไงบ้าง แต่ก็คือจะเป็นกล่อง Blu-ray นะครับ ที่มีตัวคั่นแบบนี้ หาแผ่นให้ก่อนนะครับ ทีละแผ่นเลยก็แล้วกัน น่าจะเป็นตามลำดับนะผมว่า อันนี้แผ่นที่1ครับ นี่ Digimon Adventure Tri นะครับ ชื่อตอน Reunion ครับ เป็นแผ่น Blu-ray นะ แล้วก็มี background หลังนะครับ เป็นบนพื้นน้ำเงินเนี่ยเป็นอากุมอนครับ นี่คือแผ่นที่1 เข้าใจว่าเรียงลำดับให้แล้วนะ แล้วก็ตัวนี้ถัดมาครับ แผ่นที่ 2 ครับ นี่เป็นพาวมอนกับโกมามอนครับ กับชื่อตอนว่า Determination ครับ หมายถึงการตัดสินใจใช่หรือเปล่า นี่ แผ่นที่ 2ฮึบ ติดตรงนี้ ต่อไปครับ แผ่นที่ 3 คือแผ่นนี้ ฮึบ แกะออกมากลัวหักครับ นี่แผ่นชมพูนะฮะ จะเป็นเทลมอนกับเมคูมอนครับ กับชื่อตอนว่า Coexistence นะครับ แล้วก็ ถัดไป แผ่นที่ เท่าไหร่ละ 4 ใช่ไหม เฮ้ เกินเกินเกิน ตกตรงกลางไปนะฮะ ข้ามไปต้องตรงนี้ก่อน แผ่นที่ 3 จริงๆ คือแผ่นนี้นะฮะ เมื่อกี้เกินนะ นี่ ย้อนอัดใหม่ไม่ได้ด้วยนะครับ แกะไปแล้วนะฮะ ตอนที่ 3 ครับ Confession Background เป็นทาเครุกับพาตามอนครับ ไม่รู้ว่าใช่ตอนที่กำลังจะถูก reboot ไหม นี่ แล้วก็แผ่นที่ 4 คือแผ่นนี้ฮะ สีแดง เป็นปิโยมอนครับ กับชื่อตอน Lost นี่ ฮึบ แล้วก็เมื่อกี้แผ่นที่ 5 นะครับ คือเทลมอนกับเมคูมอน แล้วก็แผ่นสุดท้ายครับ คือแผ่นนี้ แผ่นที่ 6 ครับ Future นะฮะ ทั้งหมด 6 แผ่นครับ กับหนังทั้งหมด 6 ตอนที่ได้ฉายไปแล้วตั้งแต่ปี 2015 นะครับ แล้วก็มีการออกบลูเรย์ออกมาให้ได้สะสมนะ ผมก็คือถือโอกาสนี้เก็บเลยละกันยังไงก็ อันนี้ชอบไม่ชอบอะไรยังไงนี่อีกเรื่องนึงนะครับ แต่สิ่งที่ต้องการตอนนี้คืออะไรที่เป็นดิจิมอน แล้วก็เป็นตัวในส่วนของการ์ตูนเนี่ย ก็อยากจะเก็บให้มันครบทุกภาคนะครับ กับ Blu-ray 6 ดิสครับ Digimon Adventure Tri ครับ เผื่อว่าเอามาเป็นข้อมูลให้เพื่อนๆดูที่กำลังจะหาซื้อกันอะไรเงี้ยว่าซื้อเก็บดีไหมนะครับ แล้วก็แพ็กเกจมาแพ็กเกจเดียว 6 แผ่นเลยนะ จริงๆก่อนหน้าที่มันจะรวมเป็น 6 แผ่นมันจะมีแพ็กเกจเดี่ยวด้วยนะครับ ใครชอบแบบแพ็กเกจเดี่ยวก็ได้ แต่ก็อาจจะเปลืองกว่านะครับ ใครอยากซื้อชุดเดียวครบนะฮะ ก็นี่เลย 6 แผ่นในชุดเดียว แล้วก็ดูเรื่องของภาษานิดนึง ตรงนี้เป็นหนัง Full HD นะครับ แล้วก็ เสียงเนี่ยจะมีเสียงอังกฤษกับเสียงญี่ปุ่นเลยนะครับ ส่วนซับไตเติลเนี่ยจะเป็นอังกฤษแบบนี้นะครับ จะได้ซื้อมาก็สบายใจว่า เอ๊ะ อย่างน้อยก็มีซับอิงน่ะ ถึงจะไม่มีซับไทยวางขายก็เถอะนะครับ ขอบคุณมากครับ ไว้มีโอกาสเจอของสะสมอะไรเกี่ยวกับดิจิมอน เดี๋ยวจะเอามาให้ชมกันอีกนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ